อุปกรณ์ <laughs> โอ้ ลุงชาติคือทำหน้าที่ดีแท้วะ หมากเหลี่ยมหน้าบูดผู้อยู่ <laughs> หาลางอันก็เต็มสาม พูดนะ อุปกรณ์จะกินหมากเหลี่ยม เราต้องมีไม้จิ้มฟันเด้อ อันนี้คือลุงชาติเฮ็ดมาให้อย่างดีเลย นี่ด้านในมันจะเป็นอย่างนี้นี่ หน่วยหมากเหลี่ยมมันจะเป็นแบบนี้แหละพี่น้อง หน่วยหมากเหลี่ยมมันจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเฮาก็ผ่าออกเนาะ ลุงชาติจะผ่าครึ่ง แล้วมันจะเป็นแบบนี้ข้างใน เราจะกินข้างในเด้อพี่น้องเด้อ เราจะกินข้างในนี่ อันนี้คือเต็มดีแท้ นี่ บางอันก็ไม่เต็ม บางอันก็เต็ม จะเป็นแบบนี้แหละ แล้วเวลาเราจะกินเด้อ ใช้ไม้จิ้มฟันนี่ ทิ่มลงไปเลยนี่ แทงลงไปเลยพี่น้อง แทงลงไปมันก็จะแค่แลดขึ้นมา <laughs> มันก็จะแค่แลดขึ้นมาแบบนี้เลยนี่ เราก็จะกินอันขาวๆอันนี้เด้อ <laughs> มันดีคือหยังนี่
หยุดไม่อยู่
เสียบปุ๊บลงไปแล้วปรุดขึ้นมา นี่
หยุด
แซ่บแฮง อันนี้มันเป็นของป่าเด้อพี่น้องเด้อ มันเป็นของป่า มันเกิดเองอยู่ในป่า มันขนาดพี่น้อง ฮูหนึ่งจิ้มจักสองเทื่อสับกันไปมาพี่น้อง นี่แหละมันจะขาวๆนวลๆมันๆเด้อพี่น้องเด้อ เอาไม้นี่ เบิ่งใกล้ๆนี่ เบิ่งใกล้ๆเลยนี่เด้อ ใช้ปลายไม้จิ้มฟัน ทิ่มลงไปข้างหนึ่ง จึ๊บ มันก็จะปูดขึ้นมาเลย นั่น นี่ มันจะเป็นขาวๆแบบนี้แหละ ถ้าติดมาแบบนี้เฮาก็โหมเลย <laughs> โหมเลย มันจะมีความมันๆ พี่น้องขา มันจะมันๆนะคะ นี่ อุ้ย นวลนี่คือหลายแท้นี่ นวลนี้หลายมาก โหมเลยนะ แซ่บอ่ะ บัดที่นี่ <laughs>